สวัสดีค่ะครูเชอร์นะคะ วันนี้ครูเชอร์จะมาสอนสามท่ากระชับเนื้อส่วนเกินบริเวณข้างรักแร้ของเรานะคะ เนื้อส่วนเกินบริเวณหลังนะคะ ตรงปีกช่วงนี้นะคะ เนื่องจากทำให้ใส่เสื้อสายเดี่ยวเกาะอกหรือแขนยาวไม่สวยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นท่าง่ายๆที่ครูเชอร์มาสอนสามท่า โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ สามารถทำตามได้เองที่บ้านนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำสามท่าท่าละสามสิบวินาที โอเคเราไปเริ่มกันให้เรานะคะ เตรียมอยู่ในท่า all four position เลยค่ะ ท่าแรกที่เราจะไปนะคะก็จะเป็นท่า plank to elbow ถ้ารู้สึกหนักเกินไปให้ modify ด้วยการวางเข่าแบบนี้ได้ เราจะวางศอกแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมา เวลาที่ผลักแขนนะคะ ให้สะบักเต็มอย่าให้สะบักของตัวเองสุดนะคะ เตรียมอีกห้าวิใครไหวไปที่ plank พร้อมกันเลยไป สามสิบ วิต่อเนื่องลดข้อศอกวางมือผลักตัวขึ้นลดข้อศอกวางมือผลักตัวขึ้นไปค่ะ ขมับท้องโก่งศอกไว้ตลอดเวลา ทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบ สามสิบ วิ ไม่จำเป็นต้องอยู่ครบถ้ารู้สึกหนักเกินไปในตอนนี้ให้ทุกคนวางเข่าลงไปได้เลยค่ะ อีกห้าวิทำได้ โอเค อ่ะท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า plank tap shoulder นะคะเหมือนเดิมถ้าเราไม่ไหวให้เราวางหัวเข่าได้นะคะท่าก็จะเป็นวางมือในท่า all four ผลักมือทางด้านซ้ายยกมือขวาแตะหัวไหล่แบบนี้สลับกันไปมาถ้าไหวเป็น plank พร้อมแล้วไปอีกสามวิเริ่ม ไปสามสิบวิ ไปเรื่อยๆค่ะพยายามเขม่าท้องสะบักเต็ม Active นะคะตั้งแต่ฝ่ามือที่ผลักพื้นและขาสองข้าง ให้เรารู้สึกดันส้นเท้าออกไปเขม่าท้องไว้ตลอดเวลา สู้อีกสิบวิ ไป เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งโอเคเยี่ยมมากท่าสุดท้ายของวันนี้นะคะก็จะเป็นท่า knee push up นะคะก็คือให้เราอยู่ในท่า all four แบบนี้ได้เน้นว่าเขม่าท้องไว้เยอะๆเวลาจะ push up โน้มไหล่ที่ด้านหน้าแล้วค่อยๆโน้มลำตัวให้หัวไหล่ศอกตรงกันพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันท่าสุดท้ายแล้วสู้ๆไป ทำช้าๆได้นะคะ ผ่อนคลายที่บริเวณลำคอด้านหลังด้วย ไม่ต้องลงลึกมากถ้ารู้สึกว่าหนักมากจนเกินไป หรือถ้าขาปกติแล้วรู้สึกไม่ไหวไขว้ขากันแบบนี้ก็ได้ ไปอีกสิบวิ สิบ เก้า แปด อ่ะหมดแล้วค่ะสอง และหนึ่ง โอเควันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายสามท่านะคะนอกเหนือจากท่าบริหารเพื่อกระชับเนื้อบริเวณข้างรักแร้แล้วการเลือกบราก็ยังมีส่วนสำคัญมากๆอีกเช่นเดียวกันค่ะเพราะต่อให้คุณจะ fit and firm แค่ไหนถ้าคุณเลือกบราที่คับติ้วยังไงเนื้อมันก็ปลิ้นอยู่ดีถูกต้องไหมคะวันนี้ค่ะครูเชอรู้สึกสบายมากเลยกับการสวมใส่ชาร่าบรานะคะเป็นบราที่เนื้อผ้าผลิตจากใยไผ่ลดการสะสมของแบคทีเรียทำให้เลิกกังวลเรื่องกลิ่นอับอีกทั้งฟังก์ชันที่สวมใส่แบบสบายสามารถใส่ได้ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยเพราะว่าเขาเป็นบราที่ไม่มีตะเข็บและไม่มีโครงเหล็กเพราะฉะนั้นเรื่องการเสียดสีเนี่ยเลิกกังวลไปได้เลยค่ะความหนานะคะก็หนาและกระชับเป็นอย่างดีเพราะว่าเนื้อผ้าเขาถักทอจากสองชั้นเลิกกังวลเรื่องโป๊เวลาที่เรามีเหงื่อเปียกได้เลยใครสนใจนะคะชาร่าบามีสองสีค่ะสีดำที่ครูเชอใส่และสีเนื้อใครที่มีปัญหา condition หรือว่าบาดเจ็บที่บริเวณช่วงคอบ่าไหล่นะคะหรือยกแขนไม่ได้บราตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้จากช่วงล่างเพราะว่าเนื้อผ้าเขายืดหยุ่นมากถ้าใครสนใจนะคะครูเชอจะทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ แล้วพบกันใหม่บ๊ายบายค่ะ